การจะปู
ฮัลโหล เจริญพรเจริญพร
โอ้ยปูอยู่ดีสำบายตัวเงียบๆคือปูเงียบแท้เนาะสันดอกจ้า
คำเล่า
โอ้
ขับเล่าไปก็ได้นั่นไม่ใคร
โอ้เจ้าค่ะปู เอา
แม่น
กะสิมาตามตัวเลขแล้วจ่อมือละปู11ละมื้อนี้
ที่ไปก็ โค้งเดียวโค้งสุดท้ายเลยนะ
ไปโค้งเดียวเลยเนาะปูจ้า
มันก็รูด
เสียดายหลายเนาะปูเอาบ่เป็นหยังดอกลูกกลมๆสู่ต่อ
เอาไม่ได้เอาสีลงสามสูตรเฮ็ดตารางเลยตารางนะ
จ้า ปูตีเป็นตารางเลยติปู
งานตารางก่อนเนี่ยเพราะว่า จับนี่หันเลยนะ เลขสมามันสิเขาได้หันแหละ
ค่ะ จ้าปู
เดี๋ยวผมบอกให้หลายคู่นะ
จ้า
ตารางไว้เบางน้ำคือ
จ้า
สูตรหนึ่งนะ7กับ8
มี7กับ8
แมน7กับ8เนี่ยจะมาตัวหนึ่งนะ
จ้าปู
แล้วสูตรที่สองนะ5กับ6
5กับ6จ้า
สูตรที่สามนะ9กับ0
สูตรที่3 9กับ0จ้า
แมน เลข3สูตรนะ
จ้า
มันจะมาสูตรละโตนะ แต่จับถูกหรือถูกนะ
ค่ะปู
แล้วก็ ปูที่จับ อัน9กับ0เป็น บนนะ
จ้า
9กับ0
จ้า
จับสามตัวให้เนาะ
ค่ะปู
9 997
997
แล้วก็หลักศูนย์ก็207
207
แล้วก็206
206
102
102
อันนี้เลขสามตัวเนาะแล้วก็ตัดเลนบันค่ะมี หลักศูนย์นี่มี02 07
02 07
แล้วก็06
06
หลักเก้านะ97 98
97 98
แล้วก็เน้นนะเน้น ชุดเดียวเนี่ยคือ997
997ชุดเดียวเลยติปู
งานคือตัวนี้นะตัวนี้ก็สองตัวตัดหางคือ97
97จ้า
แมน ถ้ามาหลักศูนย์เนี่ยเอา06ตัวเดียว
ถ้าศูนย์มาก็คือ06เม็ดเดียว
แมน
จ้า
เอาแต่ไม่เข้ากันนั่นอันนี้บนเนาะ
ค่ะปู
แล้วก็กลับไปน้ำเด้อเรียกสองตัวเนี่ย
ไปกลับ
ให้เรียกสองคู่ละ
จ้าคือสองหางนี่ปูว่าถ้าศูนย์มาจะมา06ถ้า9มามา97เนาะปู
แมน แมนสองตัวแล้วเอาบนนะ
จ้า
แล้วก็ล่างเด้อบานล่างนะ
ค่ะปู
ล่างสุดเต็มนะ มันเด่น5กับ6นั่นละก็ ปุ้ยจับใกล้กันรวดเนี่ยเอา57 58
57 58
แล้วก็59
59
หลักหกเอา56 65นี่แหละ56เนี่ย
5 56เนาะปู่
แม่น56คือเดือนนั้น เดือน58
ปู่ฟันไปที่58เด้อตัวเด่น
แม่น
จ้ะค่ะปู่แต่วิ่งกับ5กับ6แม่นบ่ปู่
แม่น5กับ6อะคือมันอันสูตรที่สองนะ
จ้า
หกตามมาหาก็เลยจับหาเป็นเปลี่ยนนะ
ค่ะ จ้ะอู้เลขงวดนี้เป็นตาทรงซื้อยากแท้เนาะ58 59 97เป็นสิปู่เขาโครงการคนละครึ่งคัก
ถ้านั่นก็เขาก็เอาตัวนี้ออกจากนี่ก็ได้นะ
จ้า
เอาใกล้กันนี้แหละถ้า97บ่ได้เขาเอากับ8ก็ได้นะ
จ้าค่ะปู่
มาเลขดังบ่ใครออกหรอกเลขดังนะ
มันสิขึ้นแต้มลงแต้มเนาะปู่ค่ะเลขดังมันบ่ออกอ่ะ
งาน ก็คือ59 59 58นั่นก็เอา56เลย
จ้าค่ะปู่แต่ว่าให้ไปกลับนำเด้อเนาะปู่บ่ปักหลักให้
งาน
จ้า
คือตัวที่ขีดเฮาเนี่ย คือล่างไหนเนี่ยนั่น5 58 ร่องลงมากับ56ก็ได้56นะ
จ้า ค่ะ ตัวรองคือ56ตัวเน้นคือฟัน58จ้า
งานเพราะว่าถ้า59มันเขียนชื่อยาก
ก็ถ้าแม่นว่า
เนี่ยมันนี่แหละ
จ้าถ้าซื้อได้ก็ซื้อไว้นำแน่เนาะ59เนาะปู่อย่าถิ่มอย่าปะ
งาน
จ้า
คือบนสองคู่ล่างสองคู่นี่นี่นะ
จ้าเน้นแค่นี้คันผู้ทุนน้อยก็เอาแต่ตัวเน้นเด้อเนาะ
งาน
จ้าปู่บ่ฝันหยังบ่จ้า
บ่ใครมันไปบ่เซาผมก็เลยบ่นั่น
ค่ะปู่บ่เป็นหยังดอกเอาแต่สูตรคำนวณนี่ก็ไปจับตาเบิ่งเนาะมันจ่อมือแล้วนี่เดี๋ยวมันสิซื้อยากเพราะว่าเลขค่อนข้างนี่เลขม้วนที่ปู่ให้มานี่อู้ค่อนข้างนี่ซื้อยากคู่งวดเด้อปู่
มันก็ยากมันก็บ่แนวบ่นอนดอกมันไปเห็นเนาะลูก
จ้าแม่นอยู่ค่ะปู่ก็แนวทางคือเก่าเนาะสูตรหวยคำนวณเนาะปู่เนาะ
แม่เป็นแนวทางแต่ว่าในเนี้ยก็เดินดีเด้อเลยกัน30นะ
จ้า
เพราะว่าเฮามาหันเฮาเอาตัด3กับ4ตัด4ออกก็เอา3มาก็เป็น4เลยมา
โอ้
นี่เลยมาจับนะเอาตัวมาตัวเนี่ยมันบ่ใครหลุด
จ้าก็เลยเอาสามสูตรนี้มาให้เบิ่ง
เออแม่สามสูตรมาให้เบิ่ง
จ้า
เป็นตารางเลยนะเออเนี่ยมีเขาจับในนี่นะให้นี่
จ้า
เป็นแนวทางนะ
ค่ะปู่
ไป
จ้า
มันไอ้มักเด่นก็ได้ก็จับเส้นนี่นั่นในสูตรเฮามันคิดว่ามันจะมาแล้วนะ
จ้าปู่โอ้ค่ะปู่เอาจังใดก็ได้ยินได้ฟังเนาะ11แล้วมื้อนี้จ่อมือแล้วให้
งาน
ไปหาจับไว้ค่ะแม่นมีฉลากกินแบ่งก็จับไว้แน่ก็น้อยที่ปู่เน้นๆให้นี่บนสองหางล่างสองหางเนาะปู่
เลขธูปเลขว่าทำไปที่อันล้อมึงบ่เนี่ยเดี๋ยวไปฝากไว้น้ำช้างนะเลข
เอาฝากมาปู่
เลขอันจุดธูปนะอัน
จ้า
ได้ 015
015
แม่น เลขอันซุมมันโยมบอกจุดธูปให้นะ ไปเปิดอันอหย่างโรงเรียนเขาเจ้านะ
โอ้ ค่ะปู่ เป็นเลขธูปเนาะ อันนี้ฝากมา
แม่น
จ้า
ปู่เราไปทำพิธีนะ ไปทำพิธีเปิดอันหอโรงเรียนเขาเจ้านะ ทำพิธี จ้า คนหลาย
ค่ะปู่ โอ้ อันนี้คือเลขฝาก
แม่น
จ้า
เป็นอันอนุสาวรีย์ละ เปิด จ้า อนุสาวรีย์
ค่ะปู่ เอา พี่น้องได้ยินได้ฟังแล้ว ฟ้าวมีเลขธูปมาฝากมาต้อนพร้อม มักชุดใดก็จัดเนาะปู่
แม่น 105
จ้า ค่ะ เอา จังใดก็ให้โชคให้หมานคือเก่าแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น ถ้าเข้ามาใส่เข้าพรรษาเนาะ
จ้า ปู่ให้ได้มีเงินทำบุญเข้าพรรษาเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น
จ้า แม่น ค่ะ ปู่ เอาให้ศีลให้พรญาติโยมเนี่ยปู่ เอฟซีแฟนช่อง
เจริญพร เจริญพร โชคๆ หมานสุขโขสุขคน
จ้า ปู่ เอานมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ
ค่ะ เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขของปู่ 72 ให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้เป็นสามสูตรเลยค่ะ เลขในตารางนี่ หยิบยกมาสามสูตรเลยค่ะ 16 กรกฎาคม 68 ชุดที่ 1 นี่มี 7 กับ 8 ติดไว้ตัวใดตัวหนึ่งได้เงินจ้ะ ชุดที่ 2 นี่มี 5 กับ 6 ชุดที่ 3 มี 9 กับ 0 แต่ปู่จับให้ชุดบน 9 กับ 0 เด้อจ้ะ 0 นี่สิ 02 07 06 ถ้า 9 นี่ 97 98 แค่นั้นจ้ะ สามตัว 997 207 206 และ 106 ฟันให้เม็ดเดียว 997 สองหางฟันให้ 97 กับ 06 ค่ะ ไปกลับนำเด้อค่ะ อันนี้ชุดบนจ้า ชุดล่างเนาะค่ะ สำหรับชุดล่างของปู่ ปู่ให้มาวิ่ง 5 กับ 6 57 58 59 56 เน้นไปที่ 58 ตัวรองคือ 56 พี่น้องเอ้ย 58 59 นี่ มันสิซื้อได้บ่ล่ะจ้ะ เอา เดี๋ยวสิเบิ่งงวดว่างหัน งวดว่างหันของปู่เนาะค่ะ นี่ งวดว่างหันปู่ให้มา ให้วิ่ง 2 กับ 3 วิ่งมันมา 2 ไปที่หลักร้อย ออก 246 เนาะค่ะ หลุดจ้ะพี่น้องค่ะ ปู่ให้ 62 ออก 46 เอา หลุดก็คือหลุดเนาะจ้ะ อันนี้แนวทางของปู่จ้ะ งวดนี้ปู่เลยให้มาใหม่ คือเลขในตารางนี่ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 นี่ สองตัวมาตัว เดินดีพี่น้องค่ะ ปู่ก็เลยหยิบยกมาเว้าแบบนี้เนาะค่ะ ฟังปู่ให้จบกันแล้วกัน โอ้ย ลืมเขียนเลขธูปปู่ตัวจ้ะ เลขธูปปู่ให้มา 015 เนาะ เดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่ง เอาพี่น้องเขียนให้แล้วค่ะ 015 นี่เลขธูปปู่เด้อค่ะ ปู่ได้ไปทำพิธีเนาะค่ะ แล้วก็ญาติโยมบอกให้จุดธูป ปู่ก็เลยจุดก็ได้ 015 ถ้า 015 นี่ พี่น้องก็ถ้ามักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ เพราะว่าหลัก 5 ของปู่ก็มีอยู่ หลัก 0 ก็มีอยู่ หรือจะมา 05 จังซี่จับเอา ก็แล้วแต่ผู้ชอบจ้ะ แต่ว่าก็ให้จับตาที่สูตรปู่ละค่ะ เนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ สำหรับตัวเลขปู่ 72 เป็นแนวทางเด้อค่ะ เอา วันนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า